สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ ในการวางกลยุทธ์ลงทุนหลังรู้ผลเลือกตั้งสหรัฐ เราเพ่งความสนใจแทบทั้งหมดไปที่คำถามพันล้าน ทรัมป์ทำให้เงินเฟ้อจริงหรือ กระแสข่าวทั่วไปกังวลว่าคุณทรัมป์จะทำให้เงินเฟ้อสูงและขาดดุลงบประมาณมหาศาล แต่เราไม่ปักใจเชื่อ เพราะหากเกิดปรากฏการณ์ Red Sweep ริพับลิกันครองเสียงข้างมากทั้งสองสภา ก็น่าจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย ยอดขาดดุลงบประมาณ และเงินเฟ้อได้ดีขึ้น ถ้านักลงทุนคลายกังวลเงินเฟ้อในอนาคต ทองคำก็คงลดความน่าสนใจในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ นอกจากนี้ค่ะ หากคุณทรัมป์เข้ามายุติสงครามสำคัญสำคัญ เช่น ยูเครน ตะวันออกกลาง ความต้องการถือสินทรัพย์ปลอดภัยตัวสำคัญเช่นทองคำก็ยิ่งน้อยลง บิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีรวมถึงกองทุนหุ้นแนวนี้อย่าง เค ที Blockchain น่าจะไปต่อได้ดีกว่า ท่ามกลางสภาวะ Risk On เศรษฐกิจสหรัฐดี แถมคุมเงินเฟ้อได้ เฟดก็ลดดอกเบี้ยต่อเพื่อ normalize ให้ลงมาพอเหมาะกับเงินเฟ้อที่ต่ำลง รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในคลิป รถเที่ยวสุดท้ายขึ้นครั้งใหญ่ก่อนปิดฉาก ในรายการ Market Talk แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาดูถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหกเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งผันผวนอิงทางลงตามภูมิภาค ต่างชาติปรับพอร์ตหลังรับรู้ผลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ประกอบกับงบบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่ออกมาต่ำคาด กังวลโบรกหั่นประมาณการลงเป็นรายตัว ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และอยู่พันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบสี่บาท สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในทิศทางอ่อนค่าเช่นเดียวกับค่าเงินภูมิภาค ส่วนฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเพียงเล็กน้อย โดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นถูกลดทอนด้วยการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มยานยนต์ โดยมีสาเหตุมาจากเงินเยนที่แข็งค่าขึ้น หลังตลาดกังวลว่าทางการญี่ปุ่นอาจเข้าซื้อเงินเยนเพื่อแทรกแซงตลาด นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยจุดสามเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ ท่ามกลางการซื้อขายที่เป็นไปอย่างระมัดระวังก่อนที่สภาประชาชนแห่งชาติจะแถลงผลการประชุม ซึ่งดำเนินมาตลอดทั้งสัปดาห์ ขณะที่นักลงทุนคาดหวังว่าที่ประชุมจะเปิดเผยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสองจุดสามศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์เป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในรอบหนึ่งปี หลังจากพุ่งทะลุระดับ หกพัน จุดได้ในระยะสั้น โดยตลาดได้แรงหนุนจากชัยชนะของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ และความเป็นไปได้ที่พรรครีพับลิกันจะได้ครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสนั้นได้เพิ่มความหวังเกี่ยวกับการออกนโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจ ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้ ก้าสิบห้าจุดห้าสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดแปด จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันศุกร์และปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สาม โดยได้รับผลกระทบจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่น่าผิดหวังจากจีน รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการเก็บภาษีศุลกากรของรัฐบาลคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่อาจกระทบการเติบโตทางเศรษฐกิจ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปดจุดหกเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้าจุดสี่แปด จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันเจ็ดสิบสองจุดสามเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ และแข็งค่าขึ้นในรอบสัปดาห์ ขณะที่นักลงทุนประเมินผลกระทบที่เป็นไปได้ที่จะเกิดกับเศรษฐกิจสหรัฐ หลังจากคุณโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ส่วนทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ค่ะ ลบไป สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบดอลลาร์สามสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะชะงักงานของอุปทานน้ำมันที่เกิดจากพายุเฮอริเคนในอ่าวเม็กซิโก และนักลงทุนผิดหวังกับการเปิดเผยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดของจีน ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์แปดสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์และร่วงลงรายสัปดาห์รุนแรงที่สุดในรอบกว่า ห้า เดือน โดยถูกกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของสกุลดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ตลาดประเมินชัยชนะในการเลือกตั้งของคุณโดนัลด์ทรัมป์และแนวโน้มผลกระทบที่จะมีต่อการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ